การส่งออกหรือว่าการนําเข้านี่นะที่พวกเราต้องส่งเสริมการผลิตภายในลดพอนการนาําเข้าข้าพเจ้เว่าเบื้องดีสินค้านําเข้า,น,ขานี่เบื้องประเดกในแท้ๆนี่ก็ยังนําเข้ามาแป้งนัวนี่เราขา,าเห็นได้น้อปลาเราเฮากเก็นได้เริ่มเอาจริงแล้วสอสปปอลาวเกียมน้ำใสมาตรการเด็ดขาดหามน้าเขา่าสินค้าจากตา่างประเทศดูสพอจากประเทศไทยจนเฮ็ดเอาคนเล่าเทิงกับมาวันหาประเทศไทยเอาขึ้นคงมีหนาวย่างเน่นอน ซึ่งโตกับประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการสร่งเสริมสินค้าผลิตภายในของปเทศลาวโกทชีวายนีงคงบทบาทการสร่งเสริมหรือค่วมสนใจจากไายผากส่วนรวมถึงปลาสุ่นคนเล้านำกันเองเท่าที่ควรถึงเมนวาแพทย์ในปีปะสองพันสามนี้จะมีการล่อนลงไห้คนเล่า,าหันมานำใส่สินค้าเราแทนการนำใส่สินค้าจากปเทิไทยแล้วก็ตามเตสุดท้ทยหยดว่าคนเล้า,าเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต ทัวปเทศลาวเมนเดที่ใจให้กับสินค้านำเข้าจากปเทถไทยไปหมดแล้วโดยเหตุผลลักๆโกนีบพลคุณภาพสินค้าจากปเทถไทยที่สินค้าในปเทถลาวเทียบบตีสถึงเมนว่าปัจจุบันปเทศลาวกำลังประสริฐกับภัยเงินเฟอ้องเงินกีบออนคาย่างนักนวงสินค้ามีการปรับราคาสูงขึ้นและซ้ำได้ก็ตามสุดท้ายคนเล่ากกผอมยกเงินสื่อของไทยย่างเบวาวันไหวดย สพอโตกกับการมาของหานเซเว่นอีเลเวนจากประเทศไทยทีทีทวาเป็นโตยืนยันว่าคนเล่ามีความนินยมสินค้าไทยและซัมไดบอว่าจะมีการมาว่างขายและเทา่าใดก็มดเกี่ยงเลียเพียงสินค้าล่าที่คนเล่าแทบบทสนใจเลโตก็สภาพการดังก้าวนีเองโกไดฮิไใหมาในวันที่31ตุลาคม2สา3ที่ผ่านมาในกองประชุมสมัยสามัญเทียที่โหของสภา แห่งสาลาวสุดที่เกา่าทางดานทานข้าม,มวลสม้มสีหาปัญญาสมาสิกสภาหแห่งศาส์ป้าจำขตเรียกตัง้งที่สองแขวงผงซาลีได้มีการประกอบค้อมิดถินโตกับเพนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมเกี่ยวกับการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ภายในและผมนั้นก็มีการเสนอให้จำกัดสินค้านำเขา้าการส่งออกหรือว่าการนำเขา้านี่นะข้าพเจ้ายจะเบิ่อยุว่า บ่ากันว่าวยนนี้ผู้เอาต้องอนณาให้จะได้ส่งเสริมการผลิตภายในลดพอนการนําเข้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้อันเหตุจริงนี่มันมันแม่นอีอย่างกันแท้ข้าพเจ้าว่าเบื้องนี้สินค้านาเข้านี่เบื้องแรกแดกแท้ก็ยังนําเข้ามาทั้งทังที่บ้านเราบวกเอึ๊ดจหน้อยประเดกนี่เอาก็ยังนาเข้าอันส่งมานี่แป้งนัวนี่ลาวฮาก็กเฮดได้น้ำปลาราเฮาก็กเฮดได้นี่แล้วก็บ่เห็นว่าผาชีส่งเสริมไผบบ่เห็นระคเน่งอนาภาคราชนีฉจะไปโฆษณาว่าเออ าาเราเฮานี้ให้แปลงน,นัวได้บ่อยนคนสนับสนุนที่บ่เห็นไหนแต่ว่ามีเนาะพงอันนั้นสบู่ซักฟอกอย่างต่างๆก็ไลยกัน,นมนีน้ำยาล้างถ้วยบลอนจานนี่ก็มีแต่ว่าก็ยังนําเข้ามาอยู่อันนี้นี่มันเป็น,น,นอะไรที่าว่าเป็นอัปตาบา่แต่ว่าของเขานี่รอมืงแม่ขันว่าอัปตาเขาเอาเข้าไปบ้านเขาดูอันได้เขาผลิตได้ในยบ่ได้เข้าไ,าไหนแต่ว่าเฮานี่มันยังกระยากต้องนําเขา้าะนั้น,นี่เบิ่งดูว่าเฮาที่ปลูกฟอกอะไร แล้วเฮาซีเฮ็ดแต่เรื่อง,งคือปรปรองสินค้าภายในสองมาแล้วว่าส่งเสริมสินค้าภายในสามมาแล้วแม่นว้าเรื่องลดพอการน,นาเข้าแล้วว้าเรื่องรักษาเงินตราบรเฮาไว้อันนี้นี่เปิ้งคืนเพิกเนาะอันนี้ฮาว่าอายุว่าทฤษฎีเว้าแต่ว่าเฮ็ดตัวจริงนี่มัน,มนเฮ็ดแนวใดแท้ ทรงโตกับการเสนอของทานสมาชิกสภาแห่งศาสตร์โกเดโยกให้หินทึงบรรดาสินขาต่างๆที่ปัทิลาวสามารถผลิตเองได้เรวโบว่าจะเป็นเครื่องใส่เครื่องปรุงต่างๆดูสะโพบป้าเด็กที่เป็นเครื่องปรุงประจำสาเลาาเตะกับยังมีการนําเข่าจากตางปเทศนั่นก็คือจากปัทิไทยนั่นเองที่ปรากฏว่าคนเล่ากําลังนิยมน้ําใส่ป้าเด็กจากปัทิไทยหลายก่าป้าเด็กองเล่าไปแล้ว ในตอนนี้ซึ่งเจงได้ก็าตามโตกับเลียงนี้เองโก,กได้คิดไห้มาหลาสุดทางด้านรัฐมนตรีกระท่วงเกสิกรรมป้าไม่โกได้มีการออกมาสีเจงโตกับเลียงดังกล่าวผมน,นั้นก็มีการแจงการว่าตโตไปนี้โซปปปลาวจะมีการนํำใส่มาตรการย่าง โตกกับการควบคุมการน,นําเข่าและการเกิดหามน้าเข่าสินค้าจากตามประเทศที่ปฏิเศลาวสามารถผลิตเองได้เร็วคือดังนี้สินค้าประเพืชโบว่เจป็นเขา่ากาแฟและซาทั้งในหูเบบเป็นเมดโบดทแลหูเบบสํเเ็จหูเป็นผลิตภัณฑ์ โตมาก็เป็นสินค้าประเพีดผืชดพักผืชดกินหัวไปจนถึงผืชดกินหมากโบวะจะเป็นหมากเพชรหมากซาลีหมากโมหมากเตงเลโตมาก็เป็นสินค้าประเพีดซาร์ดโบวาจะเป็นงั่วหมูเบกไก่แลป่ปลาไปจนถึงหู่เบกผลิตภัณฑ์ของซาร์ดที่ใหญ่เป็นสินส่วนรวมถึงปลาเด็กจากประเทศไทยเม่นหลวนเหลวหามน้ำเขา่าซบปปะปลาวย่างเด็ดขาดเป็นต้นไป ซึ่งนี่ก็เป็นการไล่งานล่าสูตโตกับมาตรการหามน้ำเข่าสินค้าจากตา่างประเทศหลักๆก,ก็คือจากประเทศไทยและโตกับการไล่งานดังกล่าวก็ได้มีคนเล่าจำนวนหลายมีการแสดงความคิดเห็นพร้อมนั้นก็มีการยกเอาในมุมของประเทศไทยถามมีการน้ำใส่มาตรการจริงก็เป็นไปได้ที่ประเทศไทยจะมีการโต,ตดังคอมเมนต์ของคนเล่าหลายคนเดกาวา ถาจะหามของพวกนี้มันต้องมีเหตุผลเพียงพอเพื่อให้ปฏิที่เขาทรงออกคับใดกับมาตรการหามของเลาเซนว่าหามโยอนอย่าหลงรละบาดเตหาบม,มีเหตุผลมันก็จะเป็นการกีดกันทางด่านการค้าและถ้าปฏิอื่นเขาหิดตบกับบาดนั้นปฏิเลาโก็คงจะหนาวิิดและพิจเรณาให้ดีๆเด,ด้อคอมเมนต์ต่อมาเดกาวา ขวนคิดใด้เตโดเลวล่วลองเบิงปาถิไทยสินค้าใดที่เขาผลิตใด,ดแมนมีการหามน้ำเขาย่างเด็ดขาดถาวาน้ำเขาใดก็มีจำนวนที่จำกัดโตคนเหตดนี้เล่เฮ็ดไห้สินค้าภายในคงเขาดีแต่ว่าคงเล่าเฮาเองก็ต้องมั่นใจว่าเฮ็ดเลวสินค้าจะเพียงพอกับความต้องการและทางด้านราคาก็ต้องเหมาะสมคนเล้าโตมาเดกาวา สรุปเลวหามเต้แนวหน่อยหน่อ,นอมีเต้คงกินส่วนเกือผลิตภัณฑ์ใหม่ผลิตภัณฑ์จักสารแนวนพันผืนและซัตดที่ผลิตเองใดสินค้าหัตกรรมสินค้าเฟื่อยเฟื่ฟอยโบว์จเป็นเบียร์ยาสูบอุตสาหกรรมปุงแตงจำนวนหนึง่งยังโบาหามโตทีมันเสียงเงินและขาดดุลมหาศารให้กับปะเถศไทยคอมเมนต์ต่อมาเดกววาวา ดีหลายแต่ควรมีมาตรการ,รส่งเสริมให้มีการผลิตภายในหายหลายเพียงพอกับควมต้องการควบคู่กับการคุ้มราคาโบหหยสูงกวัวราคาสินค้าของปฏิเพียนบานโบสันก็จะมีการลักลอบการนําเขาอย่างเนโนนคอมเมนต์ต่อมา ก็อยากส่งเสริมสินค้าเหล่าอยู่เตะราคาพ่อปานกันกับสินค้าน้ำเขา่าเตะทางด้านคุณภาพกับตำกัวสินค้าที่น้ำเขา่าแล้วหากเป็นทานเดซีไซโตได้ดีคอมเมนต์ต่อมาปลาเด็กลาวตุก๊กนึงสิบหาพันส่วนปลาเด็กไทยตุก๊กนึงเพียงสิบพันกีบเป็นแบบนี้ก็คิดเอาเดรอว่าคนล่าจะสีอของไผ กาแฟเล่าหนึ่งซองหาพันกีบเตกาแฟของไทยที่นำเขามาหนึ่งซองกับมีราคาเพียงสามพันกีบและสวงนี้คนเล้าต้องประหยัดเงินโบมเมนว่าจะต้องมีการให้มาเพิ่มไล่ใจให้คนเล้าคอมเมนต์ต่อมา ถามมีการห้ามทุกอย่างบาทนีละเข่าซีโบมีกินพักก็จะขาดตลาดเนโนน,อนพอปฏิตนนองย่างผลิตโบกุมโบเพียงโอสำหรับภายในสิ่งที่ควรห้ามต้นนี้เมนประผีสินขาลดรูสินขาฟื่มเฟื่อยพุนซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมินเขาคนเล่าบางส่วนหลังหูวาสอปปอ,ปอล่าเกี่ยมน้ำใสมาตรการหามน้ำเขา่าสินขาจากปฏีไทย